ต้องถอดเม็ด
สวัสดีค่ะสวนมารีจ้า วันนี้มีนักร้องรับเชิญมาที่สวนมารีนะ นักร้องรับเชิญท่านนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาได้รับงานได้รับไอเรียนเชิญไปออกงานกาชาดถึง3 วันเลยทีเดียว ชมเลยค่ะ วันนี้ฟังเสียงสดนะคะ
ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวีประกวดร้องเพลงมานานปี
เสียงสดเลยค่ะ
ตกรอบหลายที บ่มีท้อ หากยายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นมอ ไปฝันจนถึงวันรอยายดีเจบอกที่หลานทำได้
เยี่ยมมาก
เส้นทางโดดให้ทุกก้าวฝ่าไป มีคนเมตตาตำแหน่งนักร้องที่รอมา มันเทวดา เปิดทางให้ ออกเทปเถื่อนี้อยู่แกลมมีพุนเด คุณยายเมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายเด็กเตรียมใจรอ
อ
กินขื้าวลีลายได้ยายสิได้แข็งแรงคอยเปิดทีวียามแลง
ม
นั่งแยงลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไป ต่อ ยามใดเพลงลานผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี
เยี่ยมมาก
ถ้า หากหลานไปได้ดี ความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยายกลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเงินให้ยายยังไม่งามงาม
เยี่ยมมากเลยค่ะ รายงานตัวยัง
เสียงเพลงให
โอ้ยัง้ไม่จบอีก
ฝากใจ
แต่มารีไม่รู้จักเนื้อเพลง
ผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลง ดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยายกลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเงินให้ยายยังไม่งาม งา
จบหรือยังคะ
ม
รายงานตัวด้วยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อน้องอะไรคะ
เอย่า
น้องเอย่านะคะ เดี๋ยวยายมารีจะลง YouTube นะ ชื่อเอย่าด้วย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากนะคะ เขาได้เป็นแขกรับเชิญของประจำงานประจำจังหวัดสระแก้วนะคะ งานกาชาดถึง3วันเลยทีเดียวนะคะ เรื่องทิปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ กระเป๋าใหญ่มากนะคะ แต่ละวัน <laughs> แต่ทีนี้ว่า ไอพี่ชายเขาน่ะชอบต้นไม้ แล้วเขาก็ชอบมากับคุณยาย มาที่นี่ชอบต้นไม้กันทั้งบ้านเลยนะคะ วันนี้เข้ามาร้องเพลงสด อุ้ยมา2รอบแล้ว ชื่อน้องออก้า มาน้องออก้า น้องออก้าเขาเป็นเซียนต้นไม้นะ เป็น FC ของมารีด้วยนะคะ เซียนต้นไม้รู้จักทุกต้นเลยนะ เขารู้จักทุกต้นนะคะ ต้นไหนแบบว่า ไม่รู้จักนี่ <coughs> น้องออก้ารู้หมดเลยนะคะ วันนี้เขามาชื่นชมต้นไม้ที่สวนมารีนะคะ จ้า โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีครับด้วย พร้อมทั้งสองคน โอ้ยเก่งมาก บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยลูก เก่งเก่งเก่ง